คนละมุมคนละฝั่งครับผม โอ้มีแท็กเตอร์ครับ ฝั่งนั้นมีตัว คูโบต้าครับ น่าจะเป็น M Series ครับคันใหม่เลย โอ้ ฝั่งนี้ครับ มีสูงเยอะครับ ลมแรงครับนี่หันมาฝั่งนี้เจอลมเต็มๆกับเกรเดอร์ครับเนี่ยไม่รู้ กับเกรเดอร์ครับ ไม่รู้ว่ารุ่นอะไร ดูไกลๆมองไม่ชัดครับ รถดำดิน นำมาฝากนะครับ เอาใจแฟนๆที่ชื่นชอบรถก่อสร้างครับ จัดไปวันนี้ บรรทุก10ล้อครับ10ล้อบรรทุกดินครับนี่รถดั้มรถดั้ม โอ้อยู่เนินนี่ครับ ดูรถไถดิ ดันแบบ อย่างสูงนะครับ อ่ะดูจังหวะรถสวนกัน โอ้อยู่บนเนินครับโหดโหด ลองดูครับจังหวะยาวๆครับ โอ้เจ้าร็อกกี้ครับ